เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบแปดนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมเดอะรีเจนท์ชะอำบีชรีสอร์ท อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี พระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่หนึ่ง ประกาศเกียรติคุณ เข็มที่ระลึกแก่ผู้บริจาคโลหิตครบ สามสิบหก ครั้ง และ หนึ่งร้อยแปด ครั้ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในส่วนภูมิภาคของเหล่ากาชาดจังหวัดภาค สี่ ได้แก่นครปฐม กาญจนบุรี ประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร เพื่อแสดงความขอบคุณ เชิดชูเกียรติผู้มีจิตศรัทธาบริจาคโลหิตด้วยความสมัครใจ ไม่หวังสิ่งตอบแทน เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วย รวมทั้งยกย่องหน่วยงานผู้สนับสนุนการบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่องเสมอมา โดยมีพระสงฆ์รับพระราชทานเข็มที่ระลึกผู้บริจาคโลหิตครบ สามสิบหก ครั้งจำนวน ยี่สิบห้า รูป และ หนึ่งร้อยแปด ครั้งจำนวน สอง รูป ผู้บริจาคโลหิต หนึ่งร้อย ครั้ง รับพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่หนึ่ง จำนวน หกสิบเก้า คน หน่วยงานผู้สนับสนุนการบริจาคโลหิต รับพระราชทานประกาศเกียรติคุณจำนวน สามสิบสาม ราย ผู้บริจาคโลหิต รับพระราชทานเข็มที่ระลึกผู้บริจาคโลหิตครบ สามสิบหก ครั้ง จำนวน หนึ่งพันหกสิบเก้า คน และ หนึ่งร้อยแปด ครั้ง จำนวน แปดสิบเอ็ด คน ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยดำเนินการจัดหาโลหิตบริจาค โดยมีเหล่ากาชาดจังหวัด และโรงพยาบาลสาขาบริการโลหิตทั่วประเทศ ประสานงานสนับสนุนการรับบริจาค โดยแบ่งเป็น สิบสอง ภาคบริการโลหิตแห่งชาติ ในแต่ละปีศูนย์สามารถจัดหาโลหิตได้ประมาณร้อยละสี่ของประชากร โลหิตที่จัดหาได้ในส่วนกลาง ต้องส่งไปช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วประเทศ ซึ่งยังมีความต้องการโลหิตเพิ่มมากขึ้นร้อยละแปดถึงสิบของทุกปี หากผู้บริจาคโลหิตบริจาคสม่ำเสมอทุกสามเดือนเพิ่มขึ้น จะทำให้มีโลหิตที่เพียงพอสำหรับผู้ป่วยตลอดปี